เรื่องราวของคุณสมรักษ์คำสิงห์ที่เพิ่งออกมาประกาศไงบอกว่าตัวเองเนี่ยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก็เลยเอ้าตกอกตกใจนะคะมีการตรวจไปรอบแรกแล้วเอ้าบอกว่าติดพอมาตรวจรอบสอง
เออ ไม่ติด
เอ้า ไม่ติดไม่มีเชื้อ
อ่า
ก็เลยแบบเอาล่ะถ้างั้นก็เดี๋ยวมาตรวจรอบสามอีกทีนึงแล้วกันเอาให้ชัวร์เลยแล้วกันนะคะสรุปแล้วคืองงในงงค่ะตรวจรอบสามก็ไม่ติดนั่นเองค่ะเรื่องราวของคุณสมรักษ์คำสิงห์ที่ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมขาเราได้ทราบการตกอกตกใจไงว่าเอ้าคุณสมรักไปติดโควิดได้ยังไงนะคะซึ่งงานนี้นะคะเขาก็บอกว่าคุณสมรักเนี่ยบอกโอ้ยงงเหมือนกันอันนี้ก็งงเพราะว่าไปตรวจรอบแรกเนี่ยก็คือบอกว่าติดไงพอไปรักษาตัวเนี่ยพอมาตรวจอีกนะคะบอกว่าครั้งที่สองอ่ามันไม่มีเชื้อแล้วก็แปลว่าไม่มีเชื้อโควิดแล้วยังไงดี
อืม ค่ะ อืมอืม
รอบที่สามก็เลยตัดสินใจบอกว่าเดี๋ยวผมขอไปตรวจเองดีกว่าเดี๋ยวผมขอไปตรวจข้างนอกไปตรวจวัดเองดีกว่าสรุปแล้วก็คือไม่มีเชื้อโควิด
อืม
สิบเก้า นะจ๊ะ
ค่ะ
วันที่หกกรกฎาคมเนี่ยเขาก็เลยออกมาประกาศทันทีว่าเออช่วงบ่ายนะบอกว่าผมเนี่ยคุยกับหมอแล้วสรุปผลการตรวจในครั้งที่หนึ่งนั้นเนี่ยริบหรี่มากสรุปแล้วว่ามันเหลือเชื่อมากหมอบอกไว้ไม่น่าเป็นไปได้นะความผิดพลาดของห้องแลบแต่พอมารักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วก็ตรวจใหม่ซึ่งผลสวนทางกับครั้งแรกมากนะบอกว่าจึงมีการตรวจครั้งที่สามก็ไม่มีเชื้อเลยดังนั้นจึงหมายความว่าผมไม่ติดโควิดหมอบอกให้กลับไปใช้ชีวิตได้ปกติส่วนคนใกล้ชิดปะพบปะผมเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องกักตัวก็ได้ให้ใช้ชีวิตปกติเลยนะคะอันนี้ออกมาบอกไปทางด้านคุณหมอเนี่ยก็บอกว่ามองว่าขอโทษแล้วก็มองว่าไม่เป็นไรด้วยมันผิดพลาดกันได้แหละจริงๆเนี่ยหมอก็ทำงานหนักอยู่แล้วมองว่าเป็นเรื่องที่ดีที่คนในครอบครัวเราจะได้ไปตรวจด้วยมีการป้องกันตัวมากขึ้นขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงเข้ามานั่นเองขอบคุณคุณหมออย่าโทษกันทุกอย่างผิดพลาดได้ถ้าเรามั่นใจก็เช็คให้มันชัวร์ตอนนี้ชัวร์แล้วผมไม่ได้ติดโควิดนะครับ
อืม อืม ไม่ได้โม้เขาบอกแบบนี้
ไม่ได้โม้เลย <laughs> ไม่ได้โม้
แต่จริงๆอ่ะเขาพยายามพิสูจน์ด้วยวิธีการของตัวเองก็คือบอกว่าชิมน้ำปลาก็ยังได้รสชาติเค็มเหมือนเดิม
อืม จ้ะ
การรับกลิ่นรับรสทุกอย่างปกติก็เลยแบบเอ๊ะทำไมถึงติดได้สรุปไม่ได้ติดนะก็ทำให้ผลพลอยได้ก็คือตกไปอยู่กับพวกพี่นุ้ยสุจิรา
นั่นน่ะสิ จ้ะ อ่า
หลายๆคนพี่อ้อยพี่ชอตที่ต้องเก็บตัวเอ้ยกักตัว
จ้ะ กักตัว
นะคะอ่ะก็เป็นเรื่องราวดีๆแหละ